โรงเรียนวัดพระเกิดตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลางสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ปัจจุบันโรงเรียนวัดพระเกิดมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยของสถานศึกษาในปัจจุบันนักเรียนส่วนใหญ่มีทักษะและลงมือบรรเลงดนตรีไทยได้ โดยเฉพาะขลุ่ยเพียงออกลองยาว และการบรรเลงประเภทเดี่ยว ของวงเล็ก ระนาดทุ้ม ขิมเจ็ดหย่องสามารถบรรเลงรวมกันได้ทั้งสถานศึกษาโดยพร้อมเพรียงกัน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เล่นเครื่องดนตรีกลองยาวขลุ่ยเพียงอและบรรเลงเพลงลาวครวน เพลงหนูมาลีได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเล่นเครื่องดนตรี กลองยาวขลุ่ยเพียงอและบรรเลงเพลงลาวครวน เพลงหนูมาลีได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่นเครื่องดนตรี ขลุ่ยเพียงอ ระนาดเอกระนาดทุ้มขิมเจ็ดหย่องเป็นต้น และบรรเลงเพลงลาวครวน เพลงล่องแม่ปิง เพลงสาวเต้ยโบได้เป็นต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่นเครื่องดนตรี ขลุ่ยเพียงอ ระนาดเอกระนาดทุ้ม ขิมเจ็ดหย่องเป็นต้น และบรรเลงเพลงลาวครวนเพลงล่องแม่ปิงเพลงสาวเต้ยโบได้เป็นต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเล่นเครื่องดนตรีขลุ่ยเพียงอ ระนาดเอกระนาดทุ้มขิมเจ็ดหย่องเป็นต้น และบรรเลงเพลงลาวครวนเพลงล่องแม่ปิงเพลงสาวเต้ยโบได้เป็นต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเล่นเครื่องดนตรีขลุ่ยเพียงอ ระนาดเอกระนาดทุ้ม ขิมเจ็ดหย่องเป็นต้น และบรรเลงเพลงลาวครวนเพลงล่องแม่ปิงเพลงแขกประเทศสองชั้นได้เป็นต้น และเข้าร่วมการประกวดในเวทีการประกวดระดับต่างๆ ทั้งในระดับเครือข่ายระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเครือข่ายทุกรายการ และได้รับรางวัลเหรียญทองสองและทองสามระดับเขตพื้นที่จำนวนสามรายการ ได้รับรางวัลหนึ่งเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอระดับป หนึ่ง ถึงป หก ระดับเครือข่าย สองเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้มระดับป หนึ่ง ถึงป หก ระดับเครือข่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวของวงเล็กระดับป หนึ่ง ถึงป หก ระดับเครือข่าย สี่ได้รับรางวัลเหรียญทองสองการแข่งขันขลุ่ยเพียงอระดับป หนึ่ง ถึงป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองสามการแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้มระดับป หนึ่ง ถึงป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก ได้รับรางวัลเหรียญทองสามการแข่งขันเดี่ยวของวงเล็กระดับป หนึ่ง ถึงป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองสองการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการงานเปิดโลกการศึกษาสร้างปัญญาเด็ก พัทลุงครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปด ได้รับรางวัลเหรียญทองสามการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการงานเปิดโลกการศึกษาสร้างปัญญาเด็ก พัทลุงครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก